เห็ดผึ้งเนยเพิ่งมา ดูสิ เห็ดผึ้งเนยเยอะเลย ตะปุตะปิ ฝนเพิ่งจะตกเยอะ อ้าว เยอะเลย นี่สวยๆ โอ้ย เนี่ยเห็ดผึ้งเนยจ้ะ โอ้ย เสียงน้ำไหล เจอโคตรเห็ดอีกแล้วจ้ะ ฟู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกจ้ะ อันนี้ เห็ด กินแล้วผัวดีใจจ้ะ เจอเห็ด นู่นแก่แล้วสามดอก เดี๋ยวนะ ถุงมือ โอ้ ถุงมือมาด้วยอยู่ เดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บ เห็ดอะไรเนาะ เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ย เอาไปดูดอกอ่อนๆดีกว่า นี่ดอกอ่อนๆ โอ้ก็ไม่อ่อนนะ <laughs> เหมือนกันจ้ะ ไม่รู้เห็ดอะไร อ๋อ เยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ยอ่อนๆ อย่างนี้ โอ้ย นี่ แข็งแข็ง รู้เห็ดอะไร ซ้ำนิ้วสิ พอตุบตุบ
อย่างนี้ได้ไหมนี่
อย่างนั้นแหละ เอาอย่างนี้แหละ เนี่ย อย่างนี้สองดอกนี้ก็เอาพี่นา หนูคนเด็กต่างจังหวัดเนาะ พวกพี่คนในเมืองอะ
โอ้ย ฉันก็คนต่างจังหวัด แต่บ้านฉันไม่มีเห็ด